หืมเยอะว่ะ
ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
มันดิ
จังหวะนี้ก็เยอะพอสมควรเลยนะ เอาเรื่องอยู่ครับผม
มาดิใครได้ปืนก่อน ถึงปืนแล้ว
ตรงไหนเรื่องตรงไหน
ข้างหอโอ้โห วี เอส ที่สเปซนะ จบแล้ว
โอ้ยบอกว่าข้างหอ
ตามขึ้นมาก่อนวะได้ วี เอส ป่ะ
มียัง
โอ้โหไม่ได้ วี เอส บอกเนี่ย
ซนเลยครับ ยิงไม่ตายเมื่อกี้ สแปนนี่ไม่อยากจะยิงเลย ดาวดาวดาว
เพื่อนไปหิวดำ โอ้ยยิงตั้งเยอะไม่ตาย
อ้าว โคตตี้เหรอ แล้วมานั่งแอบด้วยกันทำไมเนี่ย เอาดีสี่ศูนย์อ่ะ เหมือนจะมีตัวมา
เฮ้ย อยู่หลังบ้านเล็กเพิ่งวิ่งไปนะ
เพียมยิงให้หน่อย แตกแตก
ข้างล่างมีอีกข้างล่างมีอีก
ตรงไหน
มันเขียวมันเขียวมันเขียว
วิ่งมานี่แล้ววิ่งมานี่แล้ว
ขึ้นบ้านแบบนี้
ตู้ไฟตู้ไฟพีเอ็มยิงดิ ยิงได้ปะ
เฮ้ยเพื่อนมันส่องบนบ้านไอ้เหี้ยเอ้ย เพื่อนมันหิวแล้วดามมานี่ได้ไหม เข้าบ้านเลย
เข้าไปเลย เดี๋ยวเคลียร์เอง มันลงไปข้างล่างว่ะ มาดิจะลากหัวแม่ง เตรียมยาแรกยาแรก
ลงมันอ้อมมานะ
ไม่มีตัววิ่งข้างล่างวะ
ไอ้วิ่งตรงบันไดดำนั่นแหละ
ตกมันตกมันตก
ดักข้างล่างแม่งไหม
ตรงไหน
ฝั่งนี้
มันไปทางไหนล่ะ
ไม่รู้มาดูก่อนเผื่อมันมาทางนี้
มาปะ
ไม่มีวะ
มันอาจจะไม่
ไม่มีวะมีวะ
อยู่ตรงไหน
มันออกมันขึ้นทางกลับกลับทางเก่าอีกแล้ว
เดี๋ยวผมดักทางนี้เอง
มันกลับทางเก่าไปแล้วมันไม่มา
มันวิ่งกลับมาหรือว่ายังไง
ใช่วิ่งกลับวิ่งมันจะขึ้นไปบ้านโบสถ์ข้างหน้าน่ะ
ไม่เห็นวะ
พี่ดูบนบ้านก่อนนะ ในโซนหลบมาก่อน
หลบเลสโซนก่อนนะฮะทุกคน วิ่งออกก็พ้นแล้วจะหลบทำไมวะ <laughs> จบแล้ว เสียดายว่า เอส วี ดี ยิงหัว
มีตัวมาทางบ้านเขียว เอออยู่มันอยู่นี่นี่หว่า บ้านห้องน้ำเนี่ย มันมีจี้ใหม่มา
ตัวไอวอลก็ตีหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่มันตายตีตัวกันนะ
ตายแล้ว
เออาร์มีไหม
ตรงหลังกล่องพีเอ็มยิงตายแล้วเมื่อกี้
ตั้งกล้องตายแล้ว
ผมก็ยิง
เหลืออีกตัวหนึ่ง
ผมก็ยิงดาวตัวหลังกล่องอ่ะ
นั่นแหละพี่ซ้ำตัวนั้นไปแล้ว
อ๋อยังไม่ตายเลยยังเพื่อนมันเลย
เหลืออีกตัวหนึ่งใช่
ตรงไหนวะ
มาห้องน้ำเนี่ย ไม่ใช่นู่นเว้ย ลงล่างอีกแล้วอ่ะ
ลงไปไหนอะ
เนี่ยอยู่ใต้ล่าง
วิ่งไปทางนั้นปะ
ใช่ วิ่งกลับทางเก่าแล้วดาน วิ่งกลับมาขึ้นทางเก่าแล้ว มันอยู่ไหนหมดวะสองตัวเลย เฮ้ย
สบายดี เกือบไม่ตายแล้ว
อ้าว
S
มันตายตีละตัวเหรอ
เอส วี ดี เอส วี ดี แม่งยิงช้าใช่ไหม โดนซองควงเข้าไปเกือบแตก ไอวอลมีก็ไม่ตั้งไม่คิดถึงไอวอลเลยเมื่อกี้ เรียกไอวอลสักลูกไหม
เออมีอยู่มีอยู่
มาแล้วเปลี่ยนปืนผิด
มีลูกเดียวเหรอไอ้บอ
กดสี่ขาตั้งไม่ครบเนี่ย
เราเลือดก่อนเลือดไม่มีเลย
เลือดดูตรงศพนั้นนะศพนี้ไม่มีเลือด
ไม่มีศพนี้ก็ไม่มีเลย
ทางไหนดีอะ ทางไหนดีครับผมลงงานไป ไอ้วอลมีหกลูกนะ
มีสองลูกแล้วได้มาอีกลูก
ไป ไปโรงงานต่อไม่รอแล้วนะ
ปิดไฟทำไมล่ะตีนชอบโดนปลั๊กไฟภูมิ เสียบปลั๊กดิ
ยิงเป็นบอทเลยครับจังหวะนี้
ไม่สกิลเลยเว้ย
ผมนี่ยังชอบช็อต เอส วี ดี ลากหัวเมื่อกี้
เลือดไปกล่องเดียว มีศพด้วย
เลสโซนนี่ว่ะวิ่งไม่ดูเลย ผมนะชอบยิงพอมันขึ้น damage สีแดงแล้วผมก็ไม่ยิงต่อผมคิดว่ามันแตกละมันชอบ delay เวลาแตก ผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะครับผม เวลายิงปั้งนัดที่สองจะไม่ดึงมันเนี่ย นัดที่สองจะยืนแบบยืนแบบเท่ๆอะแต่ว่ามันไม่แตกเมื่อกี้ มันสวนผม สวนนมด้วยซองควงครับผม ไปต่อฮะ
มีเลือดกี่กล่องวะเนี่ย
ที่สาม
ขาดแคลนกันจังวะ
ก็พอได้อยู่ มีรถสปอร์ต
พอเปิดอีกหน่อยพอเปิดอีกหน่อย พอพอพอ
โดดไม่ข้ามว่ะ ตึง นี่จังหวะนี้ต้องวิ่งหาตัวแล้วนะครับ คลิปนี้ต้องตัดได้แล้วนะ คนตัดครับต้องตัดให้เท่ๆนะฮะ เพราะว่าคลิปนี้ผมคิวห้าตัวแล้วนะครับ ฮะ พอพูดถึงเรื่องคนตัดทุกคน <laughs> ปิงขึ้น เอ้ย จบแล้ว ผมจะไม่เท่ก็ต้องปิงขึ้นนี่แหละครับผม เอาละจังว่าเอายายายา จังหวะนี้เราก็จะมาสอนลากหัวกันนะครับ จังหวะยิงลูกซองนี่ นี่คือสเต็ปลากหัวของผมนะก็ก็คือไม่ว่าเป้าจะอยู่ตรงนี้ผมก็จะดึงแบบนี้ แล้วก็จะลงมาแบบนี้ โดนไม่โดนไม่รู้ แต่ว่าตอนนี้ปิงผมเริ่มกลับมา
ไอวอลเต็มเลยไอวอลเต็มเลย
เดี๋ยวปิงผม
โอ้
ปิงผมขึ้น มีตัวปะ
ยังไง
เปิดมาเจอตัวพอดีทุกคน
เขาอะ มองไม่เห็นเลย
ดาวหนึ่งฮะ อืม ไม่ดาว ถ้ามันนั่งเลงลุกยิงผมก็เรียบร้อยนะ เอาไงดีครับจังหวะนี้ เราจะโผล่โอ้ยอ้อมว่ะมีตัวอ้อม มันก็โดนหน้าหลังนี่ว่ะ
ตั้งไอวอลมองไม่รู้เรื่องเลย
กระสุนผมจะหมดครับทุกคน
อืม เดี๋ยวร้อยห้านัดเอง
เหลือร้อยห้าเจ็ดเยอะอยู่
ไม่ได้คิวเลย
ก็เอาเรื่องกันนะ ผมคิวก็เหลือละ
เดี๋ยวก็บวกเข็มแรก
เยอะว่ะ
มันร้อนละเลดโซนอยู่ตรงมันมันร้อนละ
มันโดนหลังด้วยเนี่ย ไอ้วอลมึงเยอะก็เอาดิ
ยังเป็นไงบ้าง
แล้วสี่ศูนย์ยิงไอ้วอลถึงด้วยวะไม่น่าถึงเลย
ยิงอะไรกันวะ ไม่ยิงผมเลย
ยิงไอ้วอล
จะมีตัวมาหล่อยผมไหมเนี่ย
ถอยไปอยู่ใกล้นะดาม
ตัวมาหลังหลังมา หลังเข้าหลังเข้าเก็บหลังก่อน
อืม ได้คิวแล้วเว้ย
ข้างล่างบ้านเลยนะพี่เอ็มเนี่ย มันอยู่ตรงไหนวะ
เอาลงมาทำไมอ่ะ
ลงมาสื่อไงว่ามันอยู่ตรงไหน
มันบ้านรั้วน่ะ
เมื่อกี้มันวิ่งเข้ามาบ้านนี้แล้วนะ
พี่อยู่ข้างล่างเมื่อกี้นี้ที่ยิงอ่ะ
ไม่มันมีอีกตัวไง อยู่กับศูนย์มาไปเก็บศพมันพี่เอ็ม ไปมันอยู่บนบ้าน ห้าวเหรอห้าวเหรอ อันนี้ก็จัดให้สิ เฮ้ยผมว่าผมใส่ขาตั้งใส่จับสองเสยไม่น่าละ เอ เค ดีชิบหาย เออดีขึ้นหน่อย เฮ้ยตรงรั้วตรงรั้ว ตรงรั้วตรงลงรถ
ถ้าอยู่นี่ไม่มันโล่งว่ะเข้าบ้านก่อนไหม
ก็เข้าดีนะ อ้าวนางทำอะไรจ้า ซ้ายมา อ๋อ
ดันอย่าให้มันเข้า
โดนหัวโดนหัวเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าเลยเข้าเลยเราเข้าเลย สวย ศูนย์หมดชิบหาย
อีกสองตัวอยู่ไหนวะ มันอยู่ใกล้วงเราได้เปรียบอ่ะเนี่ย
เอาขึ้นสืบบนบ้าน
ไงอยู่หลังรั้วนู่นหลังรั้วทางไอหอกาทางไอเนี้ย
ออกกาที่ไหน วะ
S S E อ่ะ S E อ่ะเฮ้ยหอคอยหอคอยทางที่มาทางเกาะแก้วอ่ะหลังรั้ว หลังบ้านหลังเขียวอ่ะขวามือเราเนี่ย
เดี๋ยวมันมาบ้านลง
วิ่งเข้าไป
บ้านโรงพยาบาลแล้วพี่
อ๋อใช่ใช่ใช่เห็นแล้ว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 
เตรียมดักตรงนั้นแหละ
อยู่ข้างรั้วดาม
อ้าวเมื่อกี้ผมหยิบปืนผิด
ยิงยิง โอ้โหยิงแตกอยู่แล้ว
เมื่อกี้ผมหยิบปืนผิดหยิบปืนผิด
ตายเฉย
เออจบแล้วจบแล้ว อุตส่าห์เงียบตั้งใจเล่นนะ